คืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายของงานศพป้ามาลี ทุกคนกลับกันหมดแล้ว เหลือเพียงฉันที่นั่งเฝ้าโลงอยู่คนเดียว บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น อากาศในห้องนั้นเย็นยะเยือก ทั้งที่ข้างนอกเป็นคืนเดือนหงาย ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ทันใดนั้นเอง ดวงตาสีเขียวเรืองรองก็โผล่พ้นความมืดออกมา เป็นแมวดำตัวหนึ่ง ขนดำขลับเป็นเงา เดินทอดน่องช้าๆ อย่างไร้เสียง มันเดินวนรอบโลงศพของป้ามาลีสองสามรอบ ค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนฉันรู้สึกถึงลมหายใจของมัน ฉันไม่เคยเห็นแมวตัวนี้มาก่อนในบ้านเลย มันหยุดยืนจ้องมองโลงไม้ตรงหน้า สายตาของมันนิ่งงัน ราวกับกำลังสื่อสารกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ข้างใน หัวใจฉันเต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมา แล้วมันก็ทำในสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น เจ้าแมวดำกระโดดขึ้นไปบนฝาโลงเบาๆ แล้วเดินทอดน่องช้าๆ จากหัวโลงไปยังปลายโลงอย่างไม่รีบร้อน ทุกย่างก้าวของมันดูหนักแน่นผิดปกติ ไม่เหมือนการเดินของแมวทั่วไป และทันทีที่เท้าสุดท้ายของมันแตะพื้น ก็เกิดเสียงครืดคราดเบาๆ ขึ้นมาจากด้านในโลงไม้ ราวกับมีบางอย่างกำลังพยายามจะขยับ อากาศในห้องพลันหนาวจัดจนจับขั้วหัวใจ กลิ่นเหม็นสาบคลุ้งไปทั่ว แมวดำตัวนั้นกระโดดลงจากโลง แล้วหายลับเข้าไปในเงามืดอีกครั้ง ทิ้งให้ฉันนั่งตัวแข็งทื่ออยู่คนเดียว กับความรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ความตายที่เพิ่งจากไป แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาแทนที่